ไปค่ะเมื่อกี้ไป บ้วนน้ำลาย เเขาอาจจะอยากมาแต่งงานไปสร้างครอบครัวกับคุณนะคะเห็นไหมสิบถ้วยนะ อืมนะหกถ้วยสิบถ้วยนะคะไพ่สวยงามมากปิดจบ นะคะโอเคนะประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูพิจารณาดูนะคะถ้าเป็นคนรักเก่าคุณยัง จะไปต่อกันได้ไหมนะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นหัวข้อสนุกๆนะคะไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสเนาะก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้ามันตรงก็ ก็ก็ดีใจด้วยแต่ถ้าไม่ตรงก็ถือว่ามันไม่ใช่ของเรานะคะเพราะมันเป็นดวงโดยรวมเนาะยังไม่ได้ดูส่วนตัวของใครนะคะ อ่าแล้วก็แจ้งอีกทีนะคะตอนนี้งดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ก็คือเราก็จะลงแค่คลิปใน YouTube กับ ไอ จี Facebook เท่านั้นนะคะติดตามได้ค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจ support ช่องให้ด้วยนะคะเผื่อยอดจะได้เติบโต เหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะโอเคค่ะก็จะพยายาม หาหัวข้อที่ น่าสนใจนะคะมาให้ สายมูทั้งหลายได้ดูกันเนาะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราไป กินมื้อ มื้อเที่ยงเนาะไปหาอาหารอีสานกิน <laughs> บ๊ายบายค่ะ